สวัสดีครับท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขณะนี้เห็นบอกว่ามีประชาชนถูกหลอกลวงให้กรอก แอปเปิ้ล ไอ ดี ตรงนี้มีการแจ้งความไว้มากน้อยแค่ไหนแล้วทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยากจะประชาสัมพันธ์เตือนประชาชนพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีอีเมลนะครับหลอกลวงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยกรอกข้อมูลรวมไปถึงหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นหมายเลขบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็รหัสของบัตรเครดิต
ครับ
หรือเรียกว่า ซี ซี วี เพื่อที่มิจฉาชีพหรือแฮกเกอร์เนี่ยจะนำบัตรเครดิตไปใช้นะครับ ซื้อสินค้าได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมาในรูปแบบของอีเมลจาก
ครับ
บริษัท Apple นะครับ
อืม
จะมีอีเมลมานะครับ อันนี้คือของจริงเลยนะฮะคือ
ครับ ครับ
เป็นใบเสร็จเรียกเก็บเงินนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่า มีการใช้งานนะครับ โหลด แอปพลิเคชันหรือโหลดโหลดเกมนะครับ ผ่าน Apple ไอ
ครับ
ดี นะครับ เนี่ยก็จะมีมูลค่าการที่เรามูลค่าที่เราโหลดนะครับ อย่างเงี้ย เก้าจุดเก้า เหรียญ จากนั้นเนี่ยก็มีลิงก์ให้คลิกนะครับ ถ้าเกิด คือเราอ่ะไม่ได้โหลดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปคลิกนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป
ตอบ
ยกเลิกนะครับพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวผมจะให้ดู
ไปยกเลิกครับ
มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ
ขอขอดูใกล้ๆนิดนึงอ่ะ
ครับจะขึ้น ว่าแบบ Apple ไอ ดี แล้วให้เราใส่ เมื่อเราใส่ Apple ไอ ดี ไปแล้วนะครับ ก็จะให้ใส่ password พอใส่ password ปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นเป็นหน้านี้ ครับให้กดลิงก์ต่อนะครับ พอเรากดลิงก์เสร็จนะครับ ก็จะเป็น นี่เลยให้กรอกข้อมูล นะครับ มีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์นะครับข้อมูลส่วนตัว
ข้อมูลส่วนตัวของเรา
ซึ่งก็สามารถนำไปใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ รวมถึงเลขที่บัตรประชาชนนะครับ ไอ ดี นะครับ จากนั้นเนี่ยหน้าสุดท้ายก็จะเป็นให้ใส่บัตรเครดิตนะครับ
อืม
ใส่บัตรเครดิต ใส่ชื่อนามสกุลนะครับหมายเลขบัตรเครดิตนะครับ
อืม ครับ
วันหมดอายุวงเงิน แล้วก็ที่สำคัญคือหมายเลขรหัส ซี ซี วี ที่อยู่ด้านหลังบัตรนะครับเมื่อเรากรอกไปหมดแล้วเนี่ย
หลังบัตรเครดิต
นั่นคือแฮกเกอร์หรือมิจฉาชีพเนี่ยสามารถจะเอาข้อมูลของเราไปใช้ทำอะไรก็ได้
เขาได้ข้อมูลเราไปหมดแล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี ทีนี้ถามว่าวิธีสังเกตเนี่ยทำยังไงนะครับ
ครับ
ก็ต้องดูก่อนเลยนะครับ ตัว ตัวอีเมลเนี่ยครับ ดูที่อีเมล header นะครับ Apple Receipt นะครับ ลองกดเข้าไป
ฮะ
นะครับ กด เข้าไปอีก มันมันจะขึ้นมา
อืม
เนี่ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ไม่มีคำ Apple เลย เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าเป็นอีเมลปลอมนะครับ
อืม ขอดูใกล้ๆนิดหนึ่งตรงนี้อ๋ออันนี้คือเป็นที่ที่อยู่ที่อีเมลที่คนร้ายส่งมา
ใช่ แล้วถ้าถามว่าแล้วของจริงเป็นยังไงครับ
อ่า สองสองสอง
ผมให้ดูของจริง
ครับ อืม
นะครับ อ่ะนี่คือของจริง จาก Apple จริง พอเรากดเข้าไปดู header เห็นไหมครับ
อืม
จะ
นิดหนึ่ง
dot apple เนี่ยเห็นไหมฮะ
อ่าฮะ
จะมีคำว่าเนี่ยลองดูในในจอคือมีมี Apple กับเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มี
อันนี้คือของจริง อ่า
Apple เลย มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยที่อยู่แตกต่างกัน
ที่อยู่แตกต่างกันเลย
แล้วก็ ดูที่ ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล ของเขาเนี่ยหรือ ดับเบิลยู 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 มันจะขึ้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันคือมันไม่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 ใช่ Apple
อ๋อ
ระหว่างที่กรอกเนี่ยเราก็สังเกตได้นี่ก็เป็นเป็นจุดที่สังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับ
อืม
ทีนี้ วิธีป้องกันทำยังไง
ครับ
นะครับ ตั้งค่ารหัสสองชั้น
อืม
นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันต่างๆมีให้เราให้เราตั้งเพราะนั้นเนี่ยเราก็ตั้งค่ารหัสสองชั้นนะครับ
ให้เรายืนยัน
หรือเรียกว่า
ครับ
two factor authentication นะครับการตั้งค่ารหัสสองชั้นทำอย่างไรก็ดูใน
อืม
Google ดูก็ได้นะเขาจะมีวิธีนะครับ
ครับ
แล้วพอเราจะเข้าเข้าสู่แอปพลิเคชันนะครับ มันจะมีหมายเลข โอ ที พี ให้เข้าคือมันจะยุ่งยากขึ้นนิดนึง
อืม
แต่ว่าท่านจะปลอดภัยจากแฮกเกอร์
ปลอดภัย อืม
ครับด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ขอบคุณมากครับ